ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนขาดปัดต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้อง วันจันทร์ที่สิบหกธันวาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เจ็ดสามสี่หกศูนย์หนึ่งพี่น้อง ครับเลขล่างก็ออก หกสี่หกนะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนขาดปัดงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาหลุดกันหลายอาจารย์นะพี่น้อง ครับวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนขาดปัด บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด บ่มาจักตัวพี่น้อง ไปเข้าทั้งพี่น้องทั้งอุบลนะพี่น้องเนาะทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญสามเจ็ดเจ็ดสามพี่น้อง นะครับหลักแสนหลักหมื่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอาเป็นเลขล่างนะครับ เอาเพราะว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ใด ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับหกกับสามนะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง
นั่งล่ะ เนี่ย หนูของ
หกสามนะครับ
เกีย
ศูนย์หก หนึ่งหก สองหกนะครับ
อืม อ่าโอเคว่ารู้เรื่อง เราเก่งแล้วก็ว่ามีกาที่บอกไปแต่
ครับ
เดี๋ยวของเรากินกินสามสามอืม
เด็กหน่อยกำลังแซวพี่น้อง ครับ เน้นนะพี่น้องเนาะ หกสาม แปดหนึ่งนะครับ ครับ แต่ว่าหลักหกแต่พี่น้องเด้อ ครับศูนย์หกหนึ่งหกสองหกนะพี่น้องเนาะ ครับมักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้อง ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบแปดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนขาดปัด บนล่างวิ่งรูดหกกับสาม ครับก็มีแปดศูนย์แปดหนึ่ง หกสามศูนย์หกหนึ่งหกสองหกครับพี่น้อง เอามักสอบตัวใดก็จะลืมกลับตัวไว้นำได้พี่น้องเด้อ ครับเพิ่นมาเขียนไว้ให้พี่น้อง ครับลาวพัฒนาเซียนขาดปัดพี่น้องหกกับสาม ครับแปดศูนย์แปดหนึ่งหกสามศูนย์หกหนึ่งหกสองหกนะพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นมาขายของพี่น้อง เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะพี่น้องเนาะความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ พอกันคลิปหน้ารับคลิปนี้สวัสดีครับผม